ข่าวดีข่าวด่วนข่าวใหญ่สำหรับคุณครูทุกท่านเลยนะครับ ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงการสอนธรรมดาให้กลายเป็นเกมสุดสนุกด้วย Genial.ly ตอนนี้เนี่ยเว็บไซต์มีการอัปเดตมากขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามดูกันว่าอัปเดตแล้วจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง จะมีอะไรง่ายและสะดวกขึ้นบ้าง ไปพิสูจน์ด้วยกันในคลิปนี้ครับ Genial.ly episode ที่ สี่สิบห้า มาแล้วนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeachdENT Share นะครับ หลังจากที่มีโอกาสได้แวะมาดูนะครับ ก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่ง หลายๆอย่างที่พัฒนาก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น สะดวกมากขึ้นในเว็บไซต์ genial dot ly นะครับ ก็เลยอยากจะมาชวนไปดูนะครับ อยากจะมาแบ่งปันเพื่อให้คุณครูทุกท่านนั้นได้นำไปใช้ประโยชน์กันนะครับ ในวันนี้เรามาที่หมวดของ Gamification นะครับ แล้วก็เมนูเล็กเนี่ยจะเป็น Quizizz เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า Quizizz หรือเกมตอบคำถามต่างๆ ที่มี template มากมายเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ยังสร้างเหมือนเดิมไหม ยังมีการนำไปใช้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ แต่บอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ติดตามกันต่อที่คลิปวิดีโอนี้นะครับ แน่นอนครับ ก่อนจะรู้ฝากกดติดตามกันก่อน ฝากกด Subscribe ให้ด้วย และฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ก่อนนะครับ ในวันนี้ก็จะขออนุญาตพาทุกท่านไปทดลองผ่านเกม Santa Helper Quiz ตรงนี้นะครับ เราจะกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด Use this template เลยนะครับ เน้นย้ำเป็นครั้งที่ร้อยล้านนะครับว่าไม่ว่าคุณครูจะสอนเนื้อหาอะไรวิชาอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างนะครับได้ง่ายๆ หรือว่าเปลี่ยนเนื้อหาเป็นของตัวเองได้เลยนะครับ ในเว็บไซต์ genial dot ly ซึ่งในวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าจะชวนไปดูเกม Santa Claus นะครับ หรือว่า Santa Helper เนี่ยว่าถ้าเกิดเราจะไปแก้เนื้อหา หรือเปลี่ยนเนื้อหาบางส่วนเนี่ยจะยังเหมือนเดิมอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวรอ loading สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในหน้าของเกมนะครับ อยากจะบอกแบบนี้นะครับว่าบาง quiz หรือว่าบางแบบทดสอบบางเกมเนี่ยยังคงเหมือนเดิม แต่หนึ่งในนั้นที่มีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือเกม Santa ตรงนี้นะครับ แล้วก็น่าจะใกล้ถึงเทศกาลอีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานก็น่าจะได้ใช้ประโยชน์กันนะครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ อย่างเช่นผมเปลี่ยนว่า by นะครับ Teachdent Share นะครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ ใส่ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นครับสิ่งที่บอกว่าเปลี่ยนแปลงไปก็คือในส่วนของ question นี่แหละครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องคลิกไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เฉลยเอง แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเรากดดับเบิลคลิกไปนะครับ มันจะเปิดนะครับแท็บเมนูขึ้นมาด้านขวามือนะครับ แล้วก็มี สาม เมนูย่อยคือ Content Setting Design นะครับ แล้วเราก็สามารถใส่เฉลยใส่ข้อคำถามได้เลยนะครับ ใส่คำถามใส่ข้อเฉลยได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเกี่ยวกับเนื้อหาคณิตศาสตร์นะครับ อ่า ง่ายๆนะ แต่ว่าเน้นย้ำนะครับว่าคุณครูสามารถที่จะนะครับใส่เนื้อหาอะไรก็ได้ หลังจากที่เราใส่ question ใส่ answer แล้วนะครับ เราก็สามารถติ๊กคำตอบที่ถูกต้องได้เลยว่าเราต้องการจะให้ข้อไหนถูกต้อง ค่อนข้างที่จะสะดวกกว่าเดิมมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนขนาดนะครับ เราก็มาที่ Design แล้วกดไปที่ Customize นะครับ ดู สอง ส่วนครับ คือในส่วนของ question นะครับ เราสามารถปรับ text size ขึ้นไปได้ อย่างเช่นผมลองปรับเป็น สามสิบ นะครับ แล้วกด enter นะครับ ในส่วนของ answer นะครับ เราก็ปรับได้อย่างเช่นเป็น ยี่สิบห้า นะครับ แล้วเราก็กดคลิกพื้นที่ว่างนะครับ ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็กดย้อนกลับไปเห็นไหมครับว่าตอนนี้มันขยายใหญ่ขึ้นละนะครับ ลองปรับอีกก็ได้นะครับ เช่นลองปรับสัก สี่สิบ นะครับ ในลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นสัก สามสิบห้า นะครับ หรือว่าเราจะใส่ตัวเลือกเพิ่มก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมใส่ อย่างเช่นผมใส่เป็น สามร้อย นะครับ ก็ใส่เพิ่มเข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับ จากเดิมที่เราจะต้องมีการจัดการเองเปลี่ยนเองนะครับ ตรงนี้ก็จะง่ายละนะครับ อ่า เหมือนว่ามันล้นไปนิดนึงนะครับ ตัวหนังสือใหญ่เกินไปนะครับ เราก็จะ custom ใหม่ ตรงนี้ก็ปรับสัก ยี่สิบห้า ก็ได้นะครับ ลองปรับดูนะ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถใส่ในลักษณะแบบนี้ได้ ส่วนในข้ออื่นๆนะครับ ก็จะไม่ต่างกันมาก เดี๋ยวเราไปดูนะครับ
A few moments later.
หลังจากที่เราเปลี่ยนแบบนี้แล้วนะครับ เราลองไปดูใน question นะครับ ในข้อที่ สาม บ้างนะครับ ขออนุญาตเลื่อนนิดนึงตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีรูปภาพประกอบ เราก็สามารถกดคลิกเข้าไปได้นะครับ นี่เลย เราก็สามารถเปลี่ยนได้ อย่างเช่นผมถามว่าจากรูปภาพ ข้อใดคือแมวนะครับ เราก็สามารถกดไปที่ replace ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปโหลดรูปภาพจากเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือจะค้นหาภาพจากเว็บไซต์ Giphy ตลกๆก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์คำว่า cat ลงไปนะครับ แล้วกด enter หนึ่งครั้งนะ ก็จะมีภาพมีมที่ขยับได้ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็จะทำให้เจ๋งขึ้นไปอีกนะครับ ในลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ โอเคนะครับ อยากได้รับภาพเคลื่อนไหวนะครับ ตรงนี้ก็พิมพ์ลงไปนะครับ กด enter หนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกภาพได้เลยนะครับ ให้ดีแนะนำเป็นภาพที่เป็นแนวนอนนะครับ เป็น wide screen นะ แล้วกด replace ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปลองพิมพ์ในส่วนของ bird ดูบ้างนะครับ โอเค แล้วก็คลิกภาพที่ต้องการนะครับ อ่า อย่างเช่นภาพนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ลงไปนะครับ อ่า อย่างเช่นข้อใดคือแมวนะครับ เราอาจจะใส่เป็นหมายเลขก็ได้นะครับ นี่ถ้าเกิดเราใส่ optional title เข้าไปนะครับ ก็จะถามในลักษณะแบบนี้ หมายเลขใดคือแมวนะครับ ผมเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ ก็จะง่ายขึ้นไปอีกนะครับ จากเดิมที่เราจะต้องแทรกภาพเอง เราสามารถ replace ภาพเข้ามาแทนที่ได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้ พอเสร็จแล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ง่ายเลยใช่ไหมครับ ในส่วนของข้ออื่นๆ ลองอีกสักข้อหนึ่งก็ได้นะครับ ในแบบ true or false เราก็จะดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอย่างเช่นผมถามว่า Teachdent share นะครับ Teachdent share นะครับคำว่า teach นะครับ มาจากคำว่าคำว่า teacher อ่านะครับ ก็คือความจริงนะครับ อันนี้มาจากคำว่า teacher ถูกแล้วนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับผม หลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการตรวจสอบให้เรียบร้อย ในส่วนหน้าที่จะต้องมีการชนะนะครับ แบบนี้คุณครูก็สามารถที่จะเปลี่ยนข้อความเป็นภาษาไทย หรือเปลี่ยนข้อความตามที่ต้องการได้นะครับ
Two thousand years later.
สมมุติว่าผมมีการแก้ไขเนื้อหาครบตามที่ต้องการแล้วนะครับทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ก็จะกดบันทึกเกมไปที่ Present นะครับ แล้วก็กด All Set ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปทดลองเล่นเกมที่เราสร้างพร้อมๆกันนะครับ บอกเลยว่าจะขออนุญาตทำเพียงแค่เท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนคุณครูท่านใดสนใจนะครับ ส่วนคุณครูท่านใดสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปสร้างกันต่อได้เลยนะครับ ก็เรียนรู้ตามวิธีการที่เราทำด้วยกันเมื่อกี้นะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ เลือกที่ถูกต้องนะครับ แล้วเราก็จะกด Send นะครับ อ่า โอเคนะครับ ถ้าเกิดตอบผิดจากเดิมเนี่ย มันจะให้ตอบซ้ำ แต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าไม่ต้องตอบซ้ำแล้วนะครับ อย่างเช่นผมตอบนกแล้วกด Send มันก็จะข้ามข้อต่อไปเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นว่า oh no นะครับ ในลักษณะแบบนี้ ขึ้นข้อต่อไปนะครับ เราก็จะตอบในลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งผมขออนุญาตไม่ตอบกันแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ พอมาให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในเว็บไซต์ genial dot ly ที่ทำให้การออกแบบข้อคำถามสร้างสื่อสร้างเกมนั้นสะดวกและเป็นประโยชน์ต่อคุณครูทุกท่านมากขึ้น ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์จริงๆนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์มากขึ้น ก็ฝากส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนครูด้วย และเหนือสิ่งอื่นใดก็ตามฝากส่งต่อ genial dot ly ถึงห้องเรียนของคุณครูทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนี้ออกไปครับ ขออีกสักอย่างหนึ่งได้ไหมครับ เป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดใครสนใจเปลี่ยนแปลงเนื้อหาการสอนธรรมดา ให้กลายเป็นเกมเป็นสื่อสุดสนุกก็แวะมาที่ genial dot ly หรือมาชมคลิปของ Teachdent Share ก็ได้นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ สี่สิบห้า แล้วครับ